พระสมเด็จนางพญา งดงามมากๆของหลวงพ่อมาลัย หรือพระครูอุทัยธรรมสาคร วัดบางหญ้าแพรก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ใครได้ไปทำบุญไปกราบขอพรท่าน ท่านปลุกเสกของคอให้เป็นสิริมงคลมาตลอด นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน หลวงพ่อเน้นและสอนเสมอให้ทุกท่านทุกคนลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีความเคารพท่านให้เป็นคนดีมีศีลห้า ปฏิบัติอยู่ในคลองธรรม ตั้งใจทำงาน และพระสิ่งที่ท่านให้นี้ที่บูชานี้จะเป็นสิริมงคล ดลจิตดลใจ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดี บูชาพระของท่านก็ไม่ยาก ให้ตั้งนะโมสามจบระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณบิดามารดาบารมีหลวงพ่อมาลัย และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จทุกประการ ยังไงก็แวะไปทำบุญไหว้พระได้นะครับที่วัดบางยะแพรก อำเภอเมืองสมุทรสาคร